สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีทำ ไส้ไส้ในเจบินนะครับ เป็นเจบิน สูตรของผมเองเป็นเจบินตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมมาดูวิธีง่ายๆครับ ถ้าใครมีวิธีง่ายกว่านี้ก็แนะนำได้ครับ ก่อนอื่นเลย สำหรับผมผมยิงไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือตอนนี้ผมก็จะมาอัดสกรูนะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับตู้ลำโพงของเรานะครับ อัดลงไปเลยนะครับ ผมทำ mark ไว้แล้ว ผมยิงไอ้ตัวเม็ดปืนลมไปแล้วครับ แต่คือเพิ่มความแข็งแรงด้วย สกรูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไส้ในของเจบินนะครับ เจบินตัวเล็กที่ผมออกแบบเองนะครับ ตู้หนึ่งใบจะใช้ไม้หนึ่งแผ่นพอดีเลยครับ จะพอดีเป๊ะๆเลย สำหรับเจบินตัวนี้ครับ ของผมจะมีด้านหลังก็จะมี เสริมมาอีกสองตัวนะครับ นี่จะลมแรงหน่อย อากาศ ตัวเลยอากาศ ขออภัยด้วยนะครับ ผมจะมีตัวข้างหลังนี้มาด้วย บางท่านอาจจะสงสัยว่าตัวนี้คืออะไรเดี๋ยว ไปดูไปจนจบจะรู้เองว่าข้างหลังนี้คืออะไรครับ ก่อน กบไม้ทุกครั้งนะครับอย่าลืมกาวนะครับสำคัญเลยครับ ช่วยได้เยอะเลยครับ แห้งมานี่แกะแทบไม่ออกเลยครับ เหมือนเดิมครับ สกรู ตรงนี้ผมจะใส่ฝั่งละสองตัวนะครับ ช่วยได้เยอะเลยครับ สำหรับท่านที่ อยากลองทำตู้ลำโพงเองเนาะ นี่เป็นวิธีของผมนะครับพี่ๆท่านใดมีวิธีที่ง่ายกว่านี้หรือว่าสะดวกกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ผมขออนุญาตซ้ำแม็ก นี่ครับมันจะประมาณนี้นะครับของผมจะมี สกรูตรงนี้ ด้านหน้านี้ แล้วก็ สกรูตรงนี้เพื่อจับ เจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็นี่ตรงนี้ก็จะมีสกรู จับนี่แผ่นนี้แล้วก็ จะเป็นเจ้าตัวนี้ <coughs> เดี๋ยว พอเราได้แล้วก็ ทีนี้เราก็จะเอาไปประกอบแล้วมันจะง่ายนะครับ ยกไปใส่เลยปุ๊บ ตามผมมา นี่ครับเวลาใส่ก็ อ่าเข้าให้
บุญคายแบบ เจ๊
ทุกท่านสงสัยไอ้ตัวแผ่นข้างหลังเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่ามัน นี่ครับ มันจะมาชนตรงนี้พอดีเลยนะครับ ไอ้ตัวแผ่นเมื่อกี้ คือมันก็จะได้ระยะหมดเลย มันก็เพิ่มความแข็งแรงให้ตู้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ตที่ผมย่อลงมา เป็นแบบฉบับของผมนะครับ ตู้ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นเจบินนะครับ ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยต้องขออภัยด้วยครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยังเหลือตัว สี่สิบห้า องศาด้านนี้กับด้านนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ใส่นะครับถ่ายให้ทุกท่านดูก่อน แล้วก็ฝาบนนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ